สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มนะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ด Keychron กันหลังจากที่ครั้งที่แล้วเรารีวิวซีรีส์ K ไปนะครับวันนี้เป็นซีรีส์ Q นี่คือ Keychron Q1 ฮะซีรีส์ใหม่ที่เปิดตัวมาเอาใจสาย custom คีย์บอร์ดวันนี้ มาดูกันครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากซีรีส์ K นะครับซึ่งก็ custom ในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็คือการเปลี่ยนสวิตช์กับการเปลี่ยน keycap นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะเสียประกันได้ในซีรีส์ใหม่ซีรีส์ Q ตัวนี้คือ Q1 นะครับที่ custom ได้ทุกชิ้นแล้วก็ประกันไม่เสียด้วยเจ้าตัว Q1 เนี่ยคุณสามารถที่จะสั่งซื้อแบบประกอบมาแล้วเต็มๆเลยก็ได้หรือว่าจะซื้อแบบ barebone ก็คือจะมีแค่โครงมาให้นะครับที่เหลือคุณไปซื้อสวิตช์กับ keycap ใส่เอาเองดังนั้นไม่ว่าคุณจะไม่เคยเล่น custom คีย์บอร์ดมาก่อนใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกก็ได้หรือว่าคุณเป็นเซียน custom คีย์บอร์ดมาแล้วจะเอาตัวนี้ไป custom ต่อก็ได้ทั้ง 2 แบบเลยครับสำหรับตัวนี้ที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นแบบประกอบสำเร็จแล้วผมเลือกสี Navy Blue แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็น Gateron Brown lube มาให้แล้วด้วยสำหรับ Q1 เนี่ยเป็นคีย์บอร์ด 75% ที่โครงเป็นอลูมิเนียมทั้งอันนะครับซึ่งจะบอกว่ามันหนักมากอลูมิเนียมที่เขาใช้เนี่ยนะครับผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนมากๆมีการ sandblast ด้วยทำให้ได้ผิวสัมผัสที่มันแบบว่าดูพรีเมียมมากๆให้ผิวสัมผัสแบบ matte นะครับแล้วเวลาแสงสะท้อนเขาเนี่ยโอ้โหดูออกมาสวยงามจริงๆนะครับให้สัมผัสแบบ luxury อ่ะคือหรูเลยหรูเลยแหละถ้าพูดถึงเรื่องของความสวยงามหรูหรานะครับเอาคะแนนไปเต็มเลยแต่ว่าการใช้อลูมิเนียมเนี่ยมันก็มีข้อเสียของมันอยู่อย่างแรกก็คือมันหนักกว่าตัวที่เป็นพลาสติกมากๆอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับตกพื้นทีนึงเนี่ยพื้นยุบนะแล้วก็ด้วยโครงที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยนะครับมันบล็อกสัญญาณทำให้ตัวรุ่นนี้เนี่ยไม่มีการ support การเชื่อมต่อแบบบลูทูธเพราะว่าสัญญาณมันจะอ่อนมากๆตัวโครงเนี่ยทำหน้าที่เป็น Faraday cage ในการกั้นสัญญาณดังนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะต่อได้ USB-C กับ USB-A เท่านั้นถ้าเกิดเรามาดูที่ด้านหลังที่ backplate นะครับก็จะมีสกรูยึดอยู่ 8 จุดนะครับซึ่งใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมในการขันออกนะครับซึ่งขันออกมาก็เพื่อที่จะ custom ตัวนี้แหละนะครับทำได้หลายอย่างมากตัว Q1 เนี่ยทำมา support Mac คือเขาอยากจะเป็น custom คีย์บอร์ดที่ support Mac ตัวที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือ layout เขาเนี่ยจะเป็น Mac หมดเลยเพิ่มแสงลดเสียงนะครับแต่ว่าสามารถเอาไปเสียบเครื่อง Windows ก็ได้เหมือนกันนะครับมีสวิตช์ให้เปลี่ยน layout ด้านบนใช้งานได้แบบ seamless เลยและทุกคีย์บนนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาไป remap ในการเปลี่ยนปุ่มเป็นปุ่มอื่นได้ผ่านซอฟต์แวร์ Keychron เขาใส่ชิปบนแผงวงจรนะครับที่มันสามารถใช้งานได้ร่วมกับโปรแกรม QMK แล้วก็ VIA ด้วยนะครับดังนั้นคุณสามารถ custom ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนแสงสีไฟ RGB แล้วแต่คุณเลย custom อันต่อไปหลายคนเห็นแล้วนะครับก็คือที่มุมบนจะสามารถใส่ badge เป็น custom badge ได้นะครับสามารถที่จะไปปริ้นโลโก้ของคุณเองมาทำให้คีย์บอร์ดนี้เป็นตัวตนของคุณไปเลยแต่ว่าตอนที่เอาใส่เนี่ยก็คือต้องเปิดฝาหลังออกมาแล้วก็เอา badge เข้าไปใส่แทนปุ่มนะครับซึ่งก็ทำได้ไม่ยากคือคนที่ไม่เคยทำมาก่อนสามารถทำได้ง่ายๆเลยผมไม่เคยเข้าวงการ custom คีย์บอร์ดมาก่อนจนกระทั่งใส่ badge ตรงนี้นั้นเชื่อผมได้ว่ามันทำได้โอเคง่ายๆแต่ว่า Q1 เนี่ยเขาไม่ได้ขายเรื่อง custom ได้แบบเต็มที่อย่างเดียวสิเขาขายเรื่องประสบการณ์ในการ สัมผัสนะคือคุณกดปุ่มเข้าไปเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือสวิตช์เนี่ย lube มาให้แล้วเว้ยถ้าเกิดว่าคุณใส่เข้าไปกดเข้าไปเนี่ยโอ้โหผมไม่เคยใช้สวิตช์ที่ lube มาก่อนพอผมกดลงไปครั้งแรกปุ๊บผมรู้เลยว่าชีวิตนี้ผมขาดอะไรไป ถ้าคุณผู้ชมท่านใดเป็นเหมือนผมคือไม่เคยใช้ Mechanical หรือว่า Optical Switch ที่ lube แล้วมาก่อนเนี่ยผมอยากจะให้ลองไปกดดูครับคือผมไม่สามารถที่จะกลับไปใช้สวิตช์แบบไม่ lube ได้อีกแล้ว แต่ว่าความนุ่มของ Q1 เนี่ยไม่ได้อยู่ที่สวิตช์อย่างเดียวด้วยนะครับ อยู่ที่เฟรมของเขาด้วย เพราะว่าด้านในเนี่ยคือแผงวงจรเขาไม่ได้ขัดน็อตติดกับเฟรมเลยนะครับ เขามีgasket ในการ ซึมซับแรงกระแทก ก็คือเหมือนมีโช้คอัพอยู่ที่นิ้วเวลาคุณพิมพ์อะครับ คือทุกอย่างมันนุ่มมัน ผมอธิบายไม่ถูก เป็นคีย์บอร์ดที่ผิวสัมผัสที่ดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาจริงๆ ไม่เวอร์ ต่อจากความนุ่มคือความเงียบนะครับ เขาอัดโฟมในการซึมซับเสียงด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกดไปเนี่ยเสียงไม่ดังก็แก๊กแก๊กมันจะดังแบบว่าสุขุมนุ่มลึก ไม่เชื่อเดี๋ยวลองเทียบกับตัว K2 ของผมนะครับ อันนี้เสียงตัว K2 อันนี้เสียงตัว Q1 เงียบกว่าเยอะ คุณผู้ชมคงพอเดาออกว่าผมชอบคีย์บอร์ดตัวนี้มากจริงๆนะครับ นี่คือคีย์บอร์ดที่ผมใช้ทุกวัน ตอนแรกผมคิดว่าผมชอบ K2 มากๆนะครับ ผมมาเจอตัวนี้คือผิวสัมผัสเรื่องของ สัมผัสในการกดเนี่ยมันสู้ไม่ได้อันนี้ดีกว่ามากจริงๆ แต่ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่า Q1 ไม่ใช่คีย์บอร์ดไร้สายนะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่ต้องเสียบพอร์ตเขามีคือ USB-C นะครับ แล้วก็สายที่เขาแถมมาเนี่ยจะเป็นสายแบบว่าสายพันเกลียวอย่างนี้นะครับ ซึ่งดูเรโทรเหมือนกันนะครับ ดูมีข้อต่อดูแบบสไตล์แล้วเขาสวยเหมือนกัน แต่ว่าไม่ต้องใช้สายนี้ก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบ คุณไปใช้สาย USB-C ธรรมดา ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของไฟ LED นะครับ แบบ RGB ก็มีให้ปรับเหมือนกัน มี Hotkey ให้กดปรับแล้วก็แน่นอนสามารถ custom ได้นะครับ แต่ว่า Keycap ที่ให้มาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ Keycap แบบแสงทะลุผ่านได้ ดังนั้นก็จะมีแค่ลอดผ่าน Keycap แบบตรงซอกตรงขอบขอบออกมาเท่านั้นเอง ไฟก็เลยอาจจะไม่สว่างมาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณเอาไป custom เปลี่ยน Keycap เอง อันนี้ก็แล้วแต่คุณสำหรับผมแล้วยิ่งแก่ตัวไปไฟ RGB ก็ยิ่งเริ่มหมดความหมาย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟ RGB สำคัญสำหรับคุณนะครับ ก็ให้รู้ไว้ เอาละคุณสมบัติก็หมดแล้ว ทีนี้มาฟังความรู้สึกของผมกันบ้าง หลายคนคงเดาได้แล้วว่าผมรักคีย์บอร์ดตัวนี้มากๆ ผมชอบผิวสัมผัส ผมชอบโลโก้แบชโลโก้ของผมเอง ผมชอบความเงียบ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือคีย์บอร์ดที่ผมใช้แล้วมีความสุขมากๆดังนั้น ตัว K2 ตัวเก่าผมเนี่ยนะครับถือว่าตกกระป๋องไปเลยนะ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันบางทีมันก็ไม่สะดวกเหมือนกัน ก็คืออันดับแรกคือน้ำหนักของมัน มันหนักมากนะครับคุณผู้ชมนั้นไม่เหมาะกับการที่คุณจะพกคีย์บอร์ดไปไหนมาไหนนะครับนี่มันอาจจะหนักกว่าโน้ตบุ๊กคุณอีก แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็เอาไปแลกกับความสวยงามนะครับความมีคุณภาพของวัสดุนะครับซึ่งมันสวยมากจริงๆวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่คีย์บอร์ดไร้สายนะครับดังนั้นพวกที่จัดโต๊ะแบบมินิมอลแบบที่ใช้คีย์บอร์ด wireless มาก่อนเนี่ยนะครับก็จะต้องยอมมีสายขึ้นมา ซึ่งอันนี้หลายคนอาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่บางคนอาจจะมีปัญหานั้นก็อยากจะให้ทราบไว้เฉยๆนะครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณวางเนี่ยมันจะต้องมีสายอยู่บนโต๊ะนะเว้ย ก็คือดูแล้วว่า Keychron เนี่ยจะวาง position ของ Q1 ไว้เป็น custom keyboard ที่วางติดโต๊ะไม่ต้องย้ายไปไหนทั้งนั้น และถึงแม้ว่าตัว Layout มาตรฐานจะเป็นของ Mac นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโหมด Windows Layout แล้วก็ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ Windows ได้ ซึ่งผมใช้ทุกวันนะครับ รวมไปถึงการตัดคลิปนี้บนเครื่อง Windows ของผมด้วย ก็ใช้คีย์บอร์ดตัวนี้แหละ เชื่อผม ดังนั้นจะเอามาใช้งานบน Windows จะเล่นเกมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับราคาตัวที่ประกอบมาแล้วแบบตัวนี้เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,900 6,000 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตัว barebone เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,500 5,600 ประมาณนี้ ดูรีวิวจบแล้วใครสนใจก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อได้นะครับที่ Keychron Thailand ลิงก์อยู่ด้านล่างคำอธิบายคลิปครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สั่งซื้อตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มกราคม ปี 2565 นะครับ สามารถใช้โค้ดนายอาร์มเพื่อรับส่วนลด 100 บาทได้ด้วยครับสำหรับวันนี้การรีวิวก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวข้างหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่มันน่าจะหนักต่างกันประมาณ 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าหล่นโดนเท้านี้ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับตัวนี้